ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย <laughs> อืม สวัสดีค่ะ พามาชม Kirke นะคะ Kirke หรือว่าเป็นโบสถ์เนาะ เป็นโบสถ์ใหญ่ของอำเภอขือนะคะ ทุกท่านเนาะ เป็นโบสถ์ใหญ่ของอำเภอขือนะคะ ทุกท่านเนี่ย แต่นี่อันนี้เป็นข้างๆมันนะ เป็นข้างๆมันเนาะ อ่า เป็นข้างๆ อันนี้ก็ถือโอกาสเพราะมันมีซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีตลาดนัดไง ตลาดนัดที่นี่ก็เลยมา มาเออ มาดู แล้วก็เห็นโบสถ์ก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ทุกท่าน อืม โบสถ์ใหญ่นะ โบสถ์ใหญ่ ในตัวอำเภอเนาะ ก็สวยนะคะ สวย แต่ว่าข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นตรงนู้นนะคะ ข้างหน้าเนาะ แต่นี่จะเป็นข้างๆนะคะ คนก็จะมานั่งเล่นนั่งพักกันนะคะ ทุกท่านเนาะ เนี่ยเห็นไหม มีที่นั่งเล่นนั่งพักกันนะคะ มันเย็นนะคะ มันเย็น มันเย็นร่มรื่นนะคะ ทุกท่านเนาะ อืม เย็นร่มรื่นดี ก็เป็นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจนี่ก็เป็นอ่าห้องสมุดนะ ใครจะมายืมสมุดหรือยืมหนังสือก็ก็มาที่นี่นะคะเนี่ยที่นี่นะที่เป็นห้องสมุดนะคะ ก็เคยมาอยู่เนาะตอนไปโรงเรียนเนาะเข้าโรงเรียนเพราะโรงเรียนเขาจะพาไปเที่ยวนะ เขาจะพาไปเที่ยวหลายที่นะคะ ทุกท่านเนาะ ที่นี่วัดไม่น่ากลัวนะ เป็นโบสถ์เนาะ โบสถ์เขาไม่กลัวเหมือนบ้านเรา <laughs> อันนี้ก็ โอ้ ตืดตืดตืด นี่ สวยนะคะทุกท่าน สวยเนาะ สวยเนาะ ใหญ่มากนะ โบสถ์นี้ใหญ่มาก เป็นโบสถ์ในตัวอำเภอนะ ตัวเมืองอำเภอที่นี่นะคะ แต่เราก็จะเดินรอบไม่ได้นะคะ ทุกท่าน ก็ วันนี้วันนี้นะคนเยอะเต็มถนนตลาดตลาดตลาดนัดนี่ถ่ายไม่ได้เลย คนเยอะมากแน่นอึดเลย ตลาดนัดเรานะคะ คนนั้นเยอะ ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวไปติดไอ้นั่นเขา อืม เราก็จะพาเดินแค่นี้เนาะแล้วก็เดินกลับ <laughs> เดินดูแล้วก็เดินกลับนะคะ ทุกท่าน <laughs> อืม สวยงามร่มรื่นนะคะ ทุกท่าน อืม โอ้ข้างหน้าก็ยังไม่อยากไปถ่ายเนาะข้างหน้าหรือจะถ่ายดี เดี๋ยวก่อนเดินกลับแล้วก็ เดินจะเร็วหน่อยนะคะ ทุกท่านตาลายก็อย่าว่ากันเด้อ ก็จะพาเดินไปดูข้างหน้านิดนึง แต่มันจะเป็นร้านค้าอยู่ตรงข้างหน้าด้วยไง เพราะมันอยู่ในตัวเมืองเนาะ ก็คล้ายๆกันแหละข้างหน้าข้างหลังก็คล้ายๆกันเนาะ ก็ไม่อยากจะถ่ายให้ติดคนมากนะคะ ทุกท่าน ดอกไม้ก็เริ่มมี อันนี้ไม่ใช่ข้างหน้า <laughs> โอ้ย เราก็พูดผิดนะคะ นี่ไม่ใช่ข้างหน้านะคะ อยากเห็นคนเยอะก็ต้องเข้าในเมืองอย่างนี้นะคะ เพราะคนจะเยอะมากเต็มถนนทุกที่เลยนะคะ ทุกท่าน แต่ก็เราก็จะถ่ายได้ไม่เยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ทุกท่าน ร้านค้าคนเยอะมากเลยชุมชนนะคะ ทุกท่าน ก็ถ่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวก็ bye bye แค่นี้นะคะ bye bye.